ตอนนี้ก็หวนมาจับ จับอารมณ์ของวิปัสสนาญาณเอาตัวไหนล่ะ เอาตัวอริยสัจมันก็มีอยู่แล้วนี่ หรือว่าจะเอาตัวไหนเอาตัวขันธ์ห้านี่ก็มีอยู่แล้ว มีเสียทุกอย่าง นี่ก็มาไล่เบี้ยอารมณ์ละเอียดเพราะว่าอารมณ์ยังหยาบอยู่ เมื่อไล่เบี้ยที่เรียกว่าเราไม่ต้องการในรูป เราตัดความสัมผัสความรู้สึกในรูป เพราะเราไม่ต้องการมีรูปเพราะรูปมันเป็นทุกข์ ทุกข์ต่างๆที่จะพึงมีขึ้นเพราะอาศัยรูปเป็นสำคัญนี่ก็เป็น เป็นตัวอริยสัจชัด คือท่านเล่นอริยสัจในขั้นในทุกข์ ลืมหาสมุทัย นี่เราก็หาสมุทัยไปเลยว่าทุกข์มันมาจากไหน ทุกข์มาจากความอยาก อยากอะไร อยากเกิดอยากแก่อยากเจ็บอยากตายอยากรักอยากโลภอยากโกรธอยากหลง และยังมีการอยากในรับในการรับสัมผัส อันนี้จัดว่าเป็นตัณหา แต่ว่าสำหรับอรูปฌานนี้ยังมีความอยากอยู่นิดหนึ่ง อยากไม่มีรูปเฉยๆแต่ไม่อยากตัด แต่ความนี้อย่างนี้จะเรียกว่าตัณหามันก็ไม่ชัด เราต้องเรียกว่าเป็นธรรมฉันทะมีความพอใจในธรรม แต่ว่าเป็นธรรมที่มีระดับไม่สูงสุดไม่สูงสุด เราก็มาจับรูปฌานและรูปฌานให้ทรงตัว มาจิตมีความสงบสงัดในความต้องการของรูปแล้วรูปก็คลายอารมณ์จิตมาถึงอุปจารสมาธิเพื่อเป็นอารมณ์คิด คิดว่าสังโยชน์สิบประการ ที่องค์สมเด็จพระยิตมารทรงแนะนำว่าเป็นทางของพระนิพพานมีอะไรบ้าง หนึ่งสกายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา จริงไหมจริง มันมีธาตุสี่ประชุมประชุมกันไว้รวมตัวกันแล้วมีวิญญาณธาตุและอากาศธาตุ เข้ามาผสม เป็นกายเกิดความรู้สึกมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ถ้าเรายังมีความผูกพันอารมณ์ของกิเลสส่วนใดส่วนหนึ่งอยู่ มันก็ต้องกลับมาเกิดถึงแม้ไปอรูปพรหมมาหมดจากบุญวาสนาบารมีกำลังของฌานก็กลับมาเกิดใหม่ นี่เราไม่เอาขั้นอรูปพรหมนี้ยังไม่สูงสุดเกินไปเราต้องการพระนิพพาน ทำความรู้สึกในขันธ์ห้าประการให้สิ้นทำลายความรู้สึกในความผูกพันเสียหมด นี่เพื่อความทรงตัวของอารมณ์นี้ เราก็พิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ที่สอนมามีประโยชน์อะไรบ้าง ผิดไหมเป็นปัจจัยความสุขและเป็นปัจจัยของความทุกข์ เมื่ออารมณ์เข้ามาถึงฌานสี่ก็สามารถจะใช้จิตค้นคว้าได้ แล้วก็หาเหตุผลตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรได้ง่ายเพราะเป็นผู้ใหญ่แล้ว ผู้ใหญ่มากด้วยฌานแปดนี่ผู้ใหญ่มากด้วยเสสมาบัติแปด ตอนนี้ก็มาคำโดยความดีจุดหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าเราจะหลีกพ้นจากการเกิดจริงๆไม่มีขันธ์ห้าต่อไปอันดับสำคัญต้องเอาใจไปจับศีลไว้ให้บริสุทธิ์ เราก็คุมศีลไว้ด้วยอำนาจของฌานสี่จัดเป็นศีลานุสติกรรมฐาน <coughs> ไม่ยาก แล้วต่อไปองค์สมเด็จพระพิชิตมารกล่าวว่าจงตัดกามฉันทะเสียสิ้นแต่ความจริงตอนนี้กามฉันทะมันก็ไม่มีแต่ว่ามีในฐานะผู้ทรงฌาน แล้วก็เอากำลังของฌานเข้าไปจับสกายทิฏฐิ กายคตานุสติและอสุภกรรมฐาน หันเข้าไปเด่นตัวนั้นบวกกับสกายทิฏฐิหรือว่ารูปฌานที่เราไม่ต้องการในกาย กลับมาหวนคิดว่าเจ้านี่มันเป็นภัยร้ายคือเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ท่านกล่าวว่ามันจะต้องแตกสลายตัวไปในสุด และก็จะต้องมีการเน่าการเหม็น มันมีความเน่าความเหม็นมันมีโสโครกเป็นของธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นที่น่ารักเรารักเปลือกแต่เราก็ไม่ได้ดูเนื้อ ภายในร่างกายทั้งหมดเต็มไปด้วยความโสโครกสกปรกโสมมไม่มีอะไรเป็นของดี จนกระทั่งอารมณ์จิตของเรานี้มีความสะอิดสะเอียนเกลียดความรู้สึกในกายเสียทั้งหมด <coughs> ไม่ว่ากายหรือวัตถุธาตุใดๆก็ตามเห็นมันเป็นความสกปรกจนกระทั่งมีอาการเกลียด ไม่ใช่เบื่อเฉยๆเกลียดเกลียดจริงๆเห็นก็แล้วนึกสะอึกสะอิดสะเอียน เหมือนกับเราเห็นถุงที่เขาห่ออุจจาระปัสสาวะมา ต่อไป เราก็มาจับอารมณ์ที่เป็นปัจจัยของความโกรธ ว่าความโกรธนี่มันมีเนื่องมาจากเรามีอารมณ์ยังติดอยู่ในวาจาและจริยาของบุคคลอื่น ถ้าเราจะไปแก้คนอื่นมันก็แก้ยากแก้ที่อารมณ์ของจิต ใช้พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ในด้าน พรหมวิหารสี่ ก็เป็นของไม่ยากอีกเพราะจิตเป็นเป็นฌานสี่อยู่แล้วและแปรรูปฌานอยู่ด้วย เราจะไปโกรธไปเกลียดอะไรกับใครเขาเขาเพราะคนพวกนี้ไม่ช้ามันก็ตายหมดจะสลายหมดเพราะเราไม่ต้องการในว่าสัญญานาสัญญายตนะ มีความจำทำเหมือนคนไม่มีความจำก็ไม่ผูกพันในเสียงดีเสียงชั่วอยู่แล้วก็เป็นของง่าย ง่ายนิดเดียว และรูปฌานก็ดีรูปฌานก็ดีที่เราติดอยู่เวลานี้เราคิดว่ารูปฌานเป็นของดีแต่ความจริงรูปฌานและรูปฌาน ยังมีปัจจัยที่ต้องทำให้เราเกิดใหม่เราละมันเสีย ละความติดไม่ใช่ละความยึด รูปฌานและอรูปฌานเรายังยึดไว้เป็นกำลังต่อไปแต่ไม่ติดใจว่าดีแค่นี้เราต้องการความดีต่อไป ต่อไปมานะความถือตัวถือตนว่าเวลานี้เราวางภาระเสียได้แล้วในฌานต่างๆอาศัยในวสัญญานาสัญญายตนะเป็นสำคัญ อารมณ์อย่างนี้ไม่มีกับเราถือว่าเรื่องธรรมดาของคนใครจะดีจะชั่วนั้นไม่มีการถือตัวถือตนจะเอาหาว่าใครว่าดีว่าชั่วกันไม่มี ไม่สนใจมันซะเลย ใครมายังไงก็รับไปตามนั้น เข้ามาเงียบแล้วก็รับเงียบ เข้ามารื่นเริงแล้วก็รับรื่นเริงมันก็หมดเรื่องกัน ไม่มีอะไรหนัก ตอนนี้มา อุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านที่คิดว่าการจะทรงตัวอยู่แค่รูปพรหมเป็นของดี เราไม่เอาตัดอารมณ์นี้มุ่งพระนิพพานโดยตรง จิตจับพระนิพพานโดยตรงคือใช้อุปสมานุสติเป็นพื้นฐาน แป๊บเดียวเพราะจิตทรงฌานสี่อยู่แล้วมันก็เป็นฌานสี่ มาตอนท้ายนี้ตัดความพอใจเสียทั้งหมด ในอันที่จะปรากฏว่าจะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหมไม่ต้องการวางอารมณ์เฉยเข้าไว้ มีใจจับเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ไม่ห่วงใยในขันธ์ห้า ไม่มีการกระทบกระทั่งไม่มีการสะเทือนอะไรใดๆทั้งหมด ใช้อารมณ์นี้ตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมสุคต โดยท่านใช้ในวสัญญานาสัญญายตนะเป็นพื้นฐาน เข้ามาจับสังโยชน์สิบประการ จะใช้เวลานานสักเท่าไหร่ ก็ขอกล่าวว่าไม่เกินเจ็ดวันก็เป็นพระอรหันต์ ทีนี้ถ้าจิตใจเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าอารมณ์หนักของจิตจะถอยไปจะมีอารมณ์เบามีอารมณ์โปร่ง พออารมณ์จิตเข้าถึง พระอนาคามีผล เวลานั้นปฏิสัมภิทาญาณก็ปรากฏ หลังจากนั้นไปปฏิสัมภิทาญาณก็ทรงตัวจนกว่าจะถึงอรหัตผลก็ไม่คลายตัวไป ฌานตอนนี้จะทำยังไงยังไงมันก็ไม่เสื่อมอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาก็หมด แล้วก็เรื่องก็จบพอดีขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้หวังดีในการเจริญสมณธรรมในด้านนี้จงทั่วกันสวัสดี